โอมือชอเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทกับฟีฟ่านะคะ จะพาทำกับข้าวจ้า
เสนอเมนู
ผัดผักกูดนะคะ ใส่น้ำมันหอยจ้าทุกคนบอกเลยว่าอร่อยมาก และน้องแพทก็คิดว่าหลายคนก็ชอบเหมือนน้องแพทเหมือนกันนะคะมาปุ๊บนะคะ
ได้
ทุกคนเด็ดกันเสร็จแล้วไปล้างกันเลยจ้าทำกับข้าวกันเวลานี้นะคะ บอกเลยบรรยากาศดีสุดๆไปเลยจ้าแพทไม่รอช้าแล้วนะคะ
อ่าน้อง
เตรียมเครื่องปรุงกันเลยจ้าตั้งกระทะเลยนะคะเวลานี้ไฟกำลังดีเลยนะคะ
พร้อม เวลา
ส่วนหลานชายก็กำลังตำน้ำพริกอยู่จ้าทุกคนเป็นน้ำพริกผักอีหลึงนะคะพริกสูตรนี้นะคะ
น้ำ
บอกเลยอร่อยมากไม่ใช่แค่อร่อยนะคะ
ไม่
หอมเลยจ้าฟ้าบอกรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ
ฟี
ครั้งแรกที่ตำน้ำพริกกินเองจ้าไฟร้อนแล้วนะคะ
พอ
เราก็ทำกันผัดเลยจ้าทุกคน วันนี้น้องแพทจะใส่ไข่ด้วยนะไปเลยจ้า
ใส่
วันนี้อยู่บ้านกันสามคนนะคะ จัดไปเลยจ้าสามฟองเมนูผัดผักกูดใส่ไข่นะคะ
เมนู
ไม่รู้ว่าใครเคยทานแล้วบ้างเนาะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ฟีฟ่าเวลานี้ตั้งใจทำน้ำพริกมากๆเลยจ้าทุกคนน้องแพทก็พอๆกันเลยนะคะ
ส่วน
ตั้งใจทำกับข้าวมากๆเลยจ้าทุกคนผัดผักกูดใส่ไข่หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะ สีสันคือน่าทานสุดๆเลยนะคะ เครื่องปรุงที่น้องแพทใส่ไปนะคะ ก็เป็นเครื่องปรุงทั่วไปเลยจ้าใส่พริกกระเทียมซอสฝาเขียวจ้าทุกคนรสดีนะคะ
ใส่
แล้วก็เกลือนิดหน่อยจ้าผัดผักกูดแล้วนะคะ ที่พลาดไม่ได้เลยคือน้ำมันหอยผักกูดทีไรคือขัดไม่ได้เลยจริง
ผัด
ๆนะคะผัดไปผัดมาตอนนี้ก็ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนหน้าตาน่าทานมากนี่ก็จะเป็นน้ำพริกผักอีหลึงจ้ามาจ้าทุกคนไม่รอช้ากันแล้วนะคะทำกับข้าวเสร็จนะคะ
อัพ ส่วน
เราก็จะกินข้าวกันเลยนะหน้าตากับข้าวบ้านๆบนถาดนี้มีใครสนใจมาทานข้าวกับน้องแพทไหมคะข้าวกันหลายคนแบบนี้นะคะ
เห็น กิน
ต่อให้เป็นกับข้าวบ้านๆนะคะ บอกเลยค่ะ ทุกคนทานไปเพลินไปนะคะทานได้เยอะมากๆเลยจ้าไปถึงบรรยากาศเวลานี้นะคะ
รวม
ก็ดีมากๆเลยค่ะจ้าทุกคนมีใครสนใจมาทานข้าวด้วยกันไหมคะ
มา